สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 6 กันยายน 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านมาอัปเดตสินค้าโครงรถไถนาเดินตามให้ชมกันนะคะ สำหรับคันแรกนะคะกับคันนี้เลยนะคะ โครงสยามคูโบต้าพัดบวก คันนี้นะคะเป็นสยามพัด คันนี้เป็นโครงสยามพัดบวกนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อ FCD นะคะ พัดบวกนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับพัดบวกของเราอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ นี่นะคะสินค้าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ราคา 25,000 บาทนะคะ กับโครงสยามพัดบวกนะคะ มาที่คันต่อมานะคะ เป็นสยาม NC 131 นะคะ คันนี้เป็นตัวเสื้อเรียบนะคะ สำหรับเสื้อเรียบของเราอยู่ที่ 17,000 บาทนะคะ 17,000 บาทนะคะ แล้วคันนี้เป็นNC 131 เสื้อ FCD นะคะ คันนี้มีเสื้อ FCD 131 มีตอนนี้มีแค่คันเดียวนะคะ 21,000 บาทนะคะ กับสยาม NC 131 เสื้อ FCD นะคะ 21,000 บาทนะคะ ตัวเสื้อเรียบ 17,000 นะคะ แล้วก็มาที่คันนี้เลยนะคะ เป็นNC 131 ตัวนูนนะคะสำหรับตัวนูนจะอยู่ที่ 18,500 บาทนะคะ 18,500 บาทนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้ทุกคันแล้วนะคะ ลูกค้าเปิดเช็คให้ทุกคันเลยนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะทำสีใหม่หมดทุกคันนะคะ ลูกค้าทำสีใหม่หมดทุกคันนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวนูนเหมือนกันนะคะ 18,500 บาทนะคะสำหรับร้านของเราอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรเข้ามาสอบถาม 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ นี่นะคะมาที่คันต่อมาคันนี้ก็เป็นตัวนูนเหมือนกันนะคะคันนี้ 18,500 บาทนะคะ NC 131 นะคะ เกียร์กลางนะคะ สินค้าสวยตรงปกนะคะ ลูกค้าเดินทางเข้ามาดูสินค้าตัวจริงกันได้เลยนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสำหรับเสื้อเรียบ 17,000 บาท ตัวนู้น 18,500 นะคะ แล้วก็ NC 131 เกียร์กลาง เสื้อ FCD ตัวนูนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 21,000 พัดบวกจะอยู่ที่ 25,000 นะคะ พัดบวกนะคะ นี่นะคะนี่ก็เป็นเสื้อเรียบนะคะ อันนี้เป็นตัวนูนนะคะ 18,500 บาท อันนี้ก็ตัวนูนนะคะ 18,500 นะคะสำหรับตอนนี้เรามีแต่เป็นล้อเหล็กนะคะล้อยางมีอยู่นะคะ ลูกค้าแต่ว่ายางมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ ก็จะได้เป็นกระทะไปแต่ยางจะไม่ค่อยสวยเลยนะคะ สำหรับคันนี้เข้าใหม่เลยนะคะ เป็นโครงสยามพัด X นะคะ พัด X อันนี้เดิมๆเลยนะคะแม่ค้าปล่อยไว้เดิมๆเลยนะคะพัด X จะอยู่ที่28,500 นะคะพัด X จะเป็นเสื้อ SCI นะคะ สยามพัด X 28,500 บาทนะคะ สวยเดิมเลยนะคะคันนี้นะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะสำหรับตอนนี้สินค้ามีแค่นี้นะคะ กับโครงสยามคูโบต้ามือ 2 นะคะ สินค้าสวยพร้อมใช้งานตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ 6 กันยายน 2566 นะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ